สาขาวิชาวัฒนธรรม ศิลปกรรมและการออกแบบ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร ขอเชิญท่านเข้าร่วมรับฟังการสัมมนาวิชาการ ด้านวัฒนธรรม ศิลปกรรมและการออกแบบภายใต้หัวข้อเรื่อง พุทธศิลป์ เหมือน ต่าง ล้านช้าง ล้านนา สุโขทัย ภายในงานสัมมนารับฟังการบรรยายพิเศษเรื่องพุทธศิลป์สุโขทัย จากศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สันติ เล็กสุขุม ราชบัณฑิต และอดีตหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะไทย ศาสตราจารย์ ดร.ศักดิ์ชัย สายสิงห์ อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะไทย โดยเฉพาะศิลปะล้านนา บรรยายพิเศษเรื่องพุทธศิลป์ล้านนา ดร.สุเนตร โพธิสาร นักประวัติศาสตร์จากสปป.ลาว อดีตผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์แห่งชาติลาว ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ลาว บรรยายพิเศษเรื่องพุทธศิลป์ล้านช้าง และการเสวนาวิชาการเรื่องพุทธศิลป์ เหมือน ต่าง ล้านช้าง ล้านนา สุโขทัย ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ ดร.นิยม วงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะในเขตลุ่มน้ำโขง ชวนเสวนาในประเด็นความเหมือนต่างของพุทธศิลป์ โดยงานสัมมนาจัดในวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุม ARL 304 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เริ่มเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และสามารถรับชมงานสัมมนาผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วเจอกันครับกับ 3 ผู้เชี่ยวชาญใน 3 ยุค